โอเคตอนนี้เจอตำรวจครับตึกตัวเจอตำรวจตึกตัวตายไปตายไป นี่ได้บัตรด้วยเอาแล้วบัตรหายไปแล้วอ๋อนี่ไง ก็นึกว่าบัตรหายไปไหนครับ ได้บัตรมาแบบฟรีๆ นะครับ โอเค จะมาสอนปล้นคฤหาสน์นะ นี่ครับคฤหาสน์เปิดสอนปล้นแบบโดดเดี่ยวเดียวดายนะ free running เลย free running ไม่ใช่ free running แบบโดดๆเลยอะสอนปล้นนะ ครับก่อนอื่นก็เข้ามาตรงนี้ครับ ก็ต้องหลบเลเซอร์แบบนี้ครับ ดึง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 แบบนี้ครับ แล้วก็เข้ามาแบบนี้แค่นี้เลยครับ ง่ายๆนะ เดี๋ยวรอกี่วิ8 วินะ เสียงคีย์บอร์ดดังไปหน่อยนะขอโทษดี ตอนนี้ผมไม่ว่างนะ ผมไม่ว่างผมก็เลยมา stream แทน นะ ไป นี่ก็วิธีการหลบเลเซอร์ก็หลบตามช่องว่างแบบนี้ครับมันจะมีช่องแบบนี้ถ้าเราโดนไปนี่ผมสาธิตนะถ้าโดนไปก็จะเลือดลดเหลือแบบนี้นะ เราต้องผ่านมาตรงแบบนี้นะ แค่นี้แหละแค่นี้แหละรอเลือดแป๊บหนึ่งนะ สู้แบบโดดเดี่ยวเดียวได้เลย รหัสผมว่า บัตรหาย นี่ครับ นี่แล้วก็ตรงนี้ให้กระโดดแล้วก็ข้ามมาเลยครับตรงนี้ นี่มาตรงนี้ อย่าพูดมากอย่าพูดมากมาอย่าพูดมาก อ่ะโอเค นี่โชว์ตูดโชว์ตูดเป็นไง กินบี้เลย โอ้แรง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  แรงอยู่เด้อแรงอยู่เด้อ โอ้แรงแรงแรงจะตาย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  จะตายเลือดเลือดเหลือนิดเดียว แค่นี้ ขอแค่ผ่านมอนตอนมา3ตัวก็พอมันก็สบายแล้ว สบายเลยท่านผู้ชม มันจะเอาเลเซอร์ยัดใส่ละ มาเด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 ยิงมาเด จะตายจะตายจะตาย อย่าโดน มันปล่อยมาไม่หยุดเลยวะ มาครับมาครับ มันจะอันนี้อีกแล้ว รัวๆแล้ว นี่ เดี๋ยวมันก็จะมาแบบนี้แล้วก็กลางรอเลย แค่นี้ครับ แค่นี้ อันนี้แบบ ลุยเดี่ยวเลยเนี่ย นี่ถ้าใครอยากเข้าแคนต้องฝีมือระดับผมนะครับ คน CEO แบบ คนเดียวนะก็ผ่าน แล้วก็เอาบาเรียมาตั้งแค่นี้นะ ที่หลบเลเซอร์หรือว่าหลบตอนมันใช้เนี่ยก็คือมาตรงโต๊ะตรงนี้แล้วก็ย่อแบบนี้แล้วก็ยืนบนโต๊ะแบบนี้ นี่เห็นป่ะเห็นป่ะ แบบนี้นะแล้วก็ยิงมันไปเรื่อยๆพอมันมาตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวมันมาป่าวะมันมาป่าวะ นี่ครับ แล้วก็หลบแบบนี้ครับหลบแบบดิจิตอลนะ ฝีมือระดับผมไม่เคยพลาด เดี๋ยว มาเยอะจังเลยวะ เนี่ยเปิดอันติละ กระจอกมาก เดี๋ยวมอนมันมาไหม จะตายละขอปิดฉากหน่อยอ้าวยังไม่ตายเหรอ เนี่ยแค่หลบแบบนี้แล้วก็กระโดดมายืนบนโต๊ะแล้วก็ยิงแบบนี้ นี่ ฝีมือระดับผมไม่เคยพลาดครับ แบบไม่ใช้บั๊กอะไรเลยนะไม่ใช้โปรนะอันนี้ยืนยันเลยยืนยันแค่นี้ครับ โอ้ easy easy มากเลย easy มากเลยนะ ได้เอ็กซ์บอท โคตร easy นะ เดี๋ยวตำรวจดักเปล่า ไม่ดักครับโอเค